สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ สวัสดีเช้าวันพุธนะ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับอ่าเป็นรถซีดานนะครับ บอดี้โคตรสวยเลยครับ นิ่มมากนะฮะ เดี๋ยวดูว่าผมเอารถอะไรมานะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดูนะครับผม เป็นนี่เลยครับ Toyota Camry นะฮะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบ นะครับ นะฮะโหมาพร้อมโคมไฟสวยใสเลยนะฮะ ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะผมนะฮะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ข้างล่างนะฮะ กระชังหน้าชุบโครเมียมสวยเลยฮะ โฉมผู้นำ ทุกวันนี้วัยรุ่นขับเยอะมากฮะ ดูดีมีราคานะฮะ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะฮะ แม็กก็ได้แม็กเดิมๆจากโรงงาน ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมพาดูบอดี้รอบๆคันกันนะครับเพื่อนครับนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยกิ๊บคันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะฮะ ไม่ได้ทำสีไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เอาไปใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับผมนะที่นี่เรารักษาสภาพเดิมๆไว้ตลอดเลยนะครับนะฮะบอดี้สวยมากนะครับนะฮะโคมไฟเป็น แอล อี ดี นะฮะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สองจุดศูนย์ จี นะครับอืม สองจุดศูนย์ จี เดี๋ยวขลบหลบฮะนี่ฮะ ดูรอบๆคันกันแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ บอดี้รอบๆคันนี้ไร้ที่ติอ่ะนะฮะฮะบอดี้รอบๆคันไร้ที่ตินะครับผม อืม เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูข้างในห้องโดยสารนะฮะ ห้องโดยสารคันนี้นะฮะ เบาะเป็นเบาะหนัง ปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ มากับลายไม้สวยๆนะ คนชนลายไม้สวยๆนะ วิทยุติดมาจากโรงงาน วิทยุเดิมๆติดมาจากโรงงานเลยนะฮะ เออเห็นไหมครับบอดี้สวยหน้าสวยนะครับ ประตูสวยได้จำๆได้สวยๆเลยนะครับผม อืมเห็นไหมฮะเบาะหลัง อืมแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ มีแอร์หลังให้ท่านด้วยนะฮะ อืมกระจกไฟฟ้าสี่ด้านด้วยฮะอ่าเดี๋ยวดูท้ายนะครับ อืมเรามาดูห้องเครื่องกันครับเพื่อนๆนะฮะ ห้องเครื่องคันนี้สวยใสเลยนะครับคันนี้สวยใสเลย ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายก็ยังเดิมๆนะครับโช้คฝากระโปรงยังสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับผม ซ้ายขวาทุกอย่างครบนะครับ น็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่มีคำว่าถอดนะครับ เครื่องแห้งแก๊ก นะฮะ เครื่องแห้งแก๊กเลยนะครับผม นะฮะเอาไปใช้งานแบบยาวๆ ความคมของคานยังคมอยู่นะฮะแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีมาเลยนะครับ นะ ซุปซุปฝากระโปรงก็ไม่เคยขยับ อ่าน็อตหัวโช้คนะฮะ ยังไม่เคยขยับเลยนะครับผมนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจ Toyota Camry ก็ ติดต่อผมได้นะครับ คันนี้ปี สิบ นะ เราขายท่านเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ Toyota Camry นะครับนะฮะสวยๆบอดี้สวยๆอย่างนี้นะครับ คันนี้เป็นปี สิบ นะ เราขายท่านเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณไม่เกิน สี่พัน บาทครับผม ติดต่อผมได้นะครับ ผมเซลเปียครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สี่ นะครับผมนะ ไอ ดี Line Auto Car ห้าศูนย์สี่ นะครับ ครับสวัสดีครับ